สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ชาว รถบรรทุกนะครับ รถบัสทุกท่านนะครับ คันข้างหลังผมเนี่ย ฮีโน่นะครับ SS นะฮะ โอ้รถออปติมัสไพร์ครับของแท้นะฮะโอ้สวยจริงครับ สวยมาก สวยมากครับ เดี๋ยวผมพาดูครับ นี่ครับ ออปติมัสไพร์นะครับ ทรานส์ฟอร์เมอร์ภาคแรกนะครับ2 4 6 8 10 2 4 6 8 10น็อต10น็อต10รูนะครับ ช่วงล่างฮีโน่นะครับ โอ้สวยครับสวย อันนี้สวยมาก เครื่องฮีโน่นะครับ อันนี้เป็นหัวลากนะครับ ออติมัสไพร์เลยครับ รอแล้วพี่น้องเอ๋ย หัวได้ดีครับ หัวสวยมากนะครับ หัวยังดีครับ หัวสวยฮะ เพาฮีโน่นะครับ เพาโบกี้ก็ สีสวยอยู่ครับ สองเพาครับคันนี้ สองเพา เบรกแห้งนะครับ สภาพยางยังโอเคครับพี่น้อง ราคานี่ เดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปนะฮะ แต่ราคานี่โอ้โหน่า ลุ้นครับ คันนี้ซื้อเก็บกูครับ ออปติมัสไพร์ฮะ โอ้ ล็อกครับ ประตูหนัก เปิดแล้วครับ อยากดูภายในครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับ เข้าไปดูฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ก็ได้พี่นนท์ ดูฝั่งนี้ก็ได้ โอ้ข้างในสวยครับ แป๊บนึงพี่น้องเอ๋ย ภายในหัวยัง โอเคครับพื้นยังโอเคนะฮะ อายุรถขนาดนี้นะครับเก็บนิดหน่อยฮะนี่ครับพื้นหลังคาเราก็ไปเก็บบุบใหม่นิดหน่อยครับบุบใหม่นะ ตู้แอร์มีนะครับ นี่มีตู้แอร์ โอ้ยเรือนใหม่ยังสวยพี่น้องเอ๋ย สุดครับคันนี้ ต้องบอกอย่างนี้ต้องบอกว่าสุดฮะ สูงมากครับ ออปติมัสไพร์ครับ ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ แผงประตูข้างก็ โอเคครับ เก็บเอานิดหน่อยฮะ โอ้สวยครับสวย ซีใหญ่นะครับ ไม่บวมนะ ไม่บวมนะครับ ก็จะมีถาดเฉพาะตัวถาดตัวไอ้ค้ำถาดนะฮะ พูดถึงว่าเราซื้อเก็บนะครับ เราซื้อเก็บซื้อ เข้ากูนี่สวยงามฮะ นี่ครับ เพลาฮีโน่เพลาใหญ่นะครับ เพลาตัวนี้เป็น เพลากลับ นะ เป็นเพลากลับนะครับ
องค์การ บริหารส่วนจังหวัด
เพลากลับนะครับ ลูกเพลาลงล่างนะครับ เฟืองขับข้างบนนะครับใช้เฟืองขับบน ยอยตุ๊กตาก็ แน่นนะครับ โอ้ได้ HC หนาจริงครับ HC หนามาก HC หนา ฮะ สวยงาม สวยงามครับสวยงามคันนี้ โอ้ผมชอบครับ คันนี้นี่ โอ้ใครจบได้จบครับรีบมาจบเลยฮะคันนี้ครับ เปิดราคาอยู่ที่ 130,000นะฮะ ออปติมัสไพร์คันนี้นะครับ130,000นะฮะ ฮีโน่ครับเอเดสนะครับ สูงมาก หัวใหญ่นะครับ สุดยอดครับนี้สวยจริง ใครสนใจก็มาดูนะครับที่ กาฬสินธุ์นะฮะ นี่ครับร้านนี้ครับกฤษดาอะไหล่ยนต์นะฮะ เปิดโทรก็ตามนี้นะครับ เฮียใจดีนะครับ ต่อรองราคาได้นะครับ แต่คันนี้มันสมบูรณ์นะครับที่ผมว่าชวนซื้อเก็บมันสมบูรณ์นะสมบูรณ์จริง สมบูรณ์มาก สวยฮะสวย ใหญ่บลคึก3ใบปัดนะครับ หัว3ใบปัด นะ สุดยอดครับคันนี้ ชอบครับผมชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ